ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่การร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวสุดเข้มข้นในวันนี้ครับวันนี้เรามีความน่าตื่นเต้นรออยู่เพียบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน
คือวันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปแกะรอยประเด็นที่ซ่อนอยู่ในบทที่ 60 ซึ่งมีชื่อตอนที่ฟังดูคลาสสิกมากๆ นั่นก็คือช่วยสาวงามครับ
อือฮึชื่อตอนดูตรงไปตรงมามากเลยนะคะ
อ่าฮะ แต่ภารกิจของเราในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การมานั่งสรุปเรื่องย่อให้ฟังเฉยๆนะครับ เราจะมาถอดรหัสฉากแอคชั่นที่แบบลุ้นระทึกพลิกแพลงแล้วก็เต็มไปด้วยการต่อสู้ที่ทำลายกฎเกณฑ์เดิมๆ ของโลกศิลปะการต่อสู้ไปเลย
ว้าว น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ โดยเราจะร้อยเรียงเรื่องราวเหล่านี้ให้ทุกคนฟังอย่างลื่นไหล มีจังหวะจะโคน ฟังแล้วสามารถจินตนาการภาพตามได้อย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับ ราวกับว่ากำลังหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของเรื่องราวนี้จริง
แบบฟังเป็นนิยายเสียงเพลินๆไปเลยเนาะ
ๆ ถูกต้องครับ เอาล่ะทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนในโรงงานร้างที่เงียบสงัด แล้วก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความตาย เด็กหนุ่มผู้มีแววตาเยือกเย็นคนหนึ่งกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่สามัญสำนึกจะรับมือได้ เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงสองคนที่กำลังตกอยู่บนเส้นด้ายแห่งความเป็นความตาย เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันครับ
อือหือ แค่ฟังฉากหลังที่เป็นโรงงานร้างเนี่ย ก็สัมผัสได้ถึงความกดดันที่ถูกบีบอัดเอาไว้แล้วค่ะ สถานที่ปิดตายแบบนี้มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสังเวียนที่ไม่มีใครหนีรอดไปได้เลย
อ่าฮะ บีบหัวใจสุดๆ ครับ
และสิ่งที่ดึงดูดความสนใจได้ตั้งแต่หน้าแรก ๆ ของการปะทะกันเลยนะคะ คือการสร้างบรรยากาศรอบตัวของตัวละครศัตรูที่ใช้ชื่อว่าหมาป่าหิมะค่ะ แหล่งข้อมูลบรรยายภาพรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากตัวเขาไว้ชัดเจนมาก
อือฮึว่ามันหนักอึ้งใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันหนักอึ้งแล้วก็ชวนให้หายใจไม่ออกเลย ราวกับมีกองภูเขาซากศพและทะเลเลือดอยู่เบื้องหลังเขาจริง ๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการข่มขวัญทางจิตวิทยาก่อนที่การต่อสู้ทางกายภาพจะเริ่มขึ้นเสียอีกค่ะ
หมาป่าหิมะประกาศกร้าวด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ ว่าตัวเองยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในที่แห่งนั้น
อ่าฮะ ด้วยระดับพลังขั้นที่ 4 หรือที่เรียกว่าขั้นสร้างกระดูกบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่พอเขาหันไปประเมินเย่หยูเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าคำตอบที่ได้รับกลับมาด้วยน้ำเสียงที่แบบนิ่งสนิทและไร้ซึ่งความเกรงกลัวคือ เขาเป็นแค่นักสู้ระดับหนึ่ง
หรือขั้นผัดผิวนั่นเอง
อ่ะฮะ เท่านั้นเลยครับ คือผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง การเอาตัวละครระดับหนึ่งมายืนประจันหน้ากับระดับ4เนี่ย มันแทบจะขัดกับหลักตรรกะของโลกการต่อสู้ทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
อืม ขัดแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
มันเหมือนเอาคนธรรมดาไปยืนขวางรถบรรทุกที่กำลังวิ่งมาเต็มเหนียวเลยนะครับเนี่ย
สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ก็คือ นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ผู้แต่งจงใจสร้างความย้อนแย้งขึ้นมา เพื่อทดสอบทั้งตัวละครแล้วก็คนอ่านด้วย
อ๋อ เป็นความตั้งใจสินะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่ตามมาคือปฏิกิริยาของหมาป่าหิมะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเย่อหยิ่งเชิงสถาบันในโลกการต่อสู้อย่างชัดเจน หมาป่าหิมะแสดงความไม่เชื่อถือออกมาอย่างรุนแรงเลยค่ะ เขาปฏิเสธความเป็นไปได้ที่นักสู้ระดับหนึ่งจะสามารถหลบกระสุนปืนได้อย่างที่เย่หยูเพิ่งทำไป
เพราะตามกฎเกณฑ์ที่เขาเรียนรู้มาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตามตำราเลยคือ คนที่จะมีความเร็วระดับนั้นได้ ต้องอยู่ในระดับ 3 หรือขั้นสร้างกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นขึ้นไปเท่านั้น ถ้าเราวิเคราะห์ลึกลงไปนะคะ ความยึดติดกับกฎเกณฑ์เนี่ยแหละค่ะ คือจุดบอดที่อันตรายที่สุด
อือฮึ ความประมาทพาไปสู่หายนะ
ใช่เลย หมาป่าหิมะ ปล่อยให้กรอบคิดเรื่องระดับพลังมาบดบังวิสัยทัศน์ทำให้เขามองข้ามความจริงที่อยู่ตรงหน้าไปว่า คู่ต่อสู้คนนี้อาจจะมีโครงสร้างพลังที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของระบบปกติไปแล้วก็ได้
พอคุณพูดถึงเรื่องกรอบความคิด มันทำให้เห็นภาพเลยครับว่าหมาป่าหิมะกำลังต่อสู้กับระดับพลังของเย่หยูแทนที่จะต่อสู้กับตัวตนของเย่หยูจริง
อ่าฮะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ
แล้วนั่นก็นำมาซึ่งการปะทะครั้งแรกที่ดิบเถื่อนมากครับ เย่หยูไม่ได้สนใจจะอธิบายตรรกะอะไรให้ศัตรูฟังเลย เขาเปิดฉากด้วยการกระทืบเท้า ทะยานร่างพุ่งเข้าโจมตีหน้าอกของหมาป่าหิมะอย่างดุดัน
ไม่รอช้าเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่ากฎของฟิสิกส์และระดับพลังก็ยังคงทำงานอยู่ เย่หยูต้องเป็นฝ่ายผงะถอยหลังออกมา เพราะแรงสะท้อนจากกำปั้นของตัวเองที่ปะทะกับร่างกายระดับ 4
อือหือมวลกล้ามเนื้อมันต่างกันเยอะนะคะ
ต่างกันลิบลับเลยครับ แล้วหมาป่าหิมะก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ เขาโต้กลับด้วยความเร็วที่ฉีกกระชากอากาศ พริบตาเดียวก็มาปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้าเด็กหนุ่ม ฝ่ามือที่ฟอดฟันลงมานั้น บรรจุพลังทำลายล้างที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งเลยครับ
จังหวะเสี้ยววินาทีนี้ล่ะค่ะ ที่เผยให้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเย่หยู แม้เขาจะตระหนักได้ว่าพลังกายภาพของศัตรูนั้นเหนือชั้นกว่าอย่างเทียบไม่ติด แต่สมองของเขาไม่ได้สั่งการให้ตื่นตระหนกเลยค่ะ
เขาทำยังไงครับตรงนี้
เขาตัดสินใจงัดเอากลไกการเอาตัวรอดที่เรียกว่า กลไกทางสมองระดับสูงสุดท่ายิมนาสติก 36 ท่าออกมาใช้เพื่อรับมือกับการโจมตีค่ะ
ชื่อวิชาฟันรูยาวและแปลกหูดีนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเรามองข้ามชื่อวิชาไป สิ่งที่เย่หยูทำก็คือการเข้าไปแทรกแซงระบบประสาทและสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ ดึงเอาศักยภาพการเคลื่อนไหวที่เกินขีดจำกัดทางชีววิทยาออกมาใช้ชั่วขณะ
อ๋อ เพื่อเบี่ยงเบนแรงกระแทกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพื่อเบี่ยงเบนและรองรับแรงกระแทกมหาศาลนั้นเอาไว้
แต่ถึงจะใช้เทคนิคขั้นสูงแค่ไหน ความต่างของพลังในระดับ 1 กับ 4 ก็สร้างผลลัพธ์ที่ชวนให้หยุดหายใจอยู่ดีครับ แรงปะทะจากท่าสังหารของหมาป่าหิมะ ส่งร่างของเย่หยูให้ปลิวกระเด็นราวกับใบไม้ร่วงเลย
อืม กระเด็นไปเลยเหรอคะ
กระเด็นไปกระแทกเข้ากับผนังโรงงานอย่างจังครับ เสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ แรงกระแทกนั้นมหาศาลมากจนผนังคอนกรีตเนี่ยยุบตัวลงไปเป็นรูปกะโหลกและลำตัวมนุษย์เลยนะครับ
ว้าว เหมือนในการ์ตูนเลยนะคะ
ใช่ครับ แถมแผงเหล็กเส้นที่ซ่อนอยู่ด้านในผนัง ยังทะลุหลุดกระเด็นออกมาอีก ภาพการบรรยายตรงเนี้ยมันชัดเจนและรุนแรงมาก เหมือนเรากำลังดูภาพ slow motion ในหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์เลยแหละครับ
ภาพผนังที่ยุบเป็นรูปทรงมนุษย์เนี่ย เป็นการส่งสารทางภาพประกอบที่ทรงพลังมากค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงระดับที่อวัยวะภายในไม่น่าจะแหลกเหลวเหลือชิ้นดีแล้ว เย่หยูกระอักเลือดคำโตออกมาตามคาด
ฟังดูเจ็บปวดแทนเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่พลิกความคาดหมายและทำให้เรื่องนี้มีมิติที่ลึกซึ้งขึ้น คือกระบวนการฟื้นฟูร่างกายของเขาค่ะ ท่ามกลางบาดแผลที่ควรจะพรากชีวิตเขาไป ร่างกายระดับหนึ่งหรือขั้นผัดผิวของเขา กลับแสดงกลไกการเยียวยาตัวเองอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ
โอ้โห ฟื้นตัวเร็วขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันบอกใบ้ให้เราทราบว่าคำว่าระดับหนึ่งของเย่หยูอาจไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่อาจหมายถึงการเริ่มต้นสร้างรากฐานของร่างกายใหม่ที่แตกต่างจากนักสู้ทั่วไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ซึ่งการฟื้นตัวอย่างน่าเหลือเชื่อนี้ ก็มาพร้อมกับจังหวะดึงอารมณ์ที่พอดีเป๊ะเลยครับ ท่ามกลางความตึงเครียดของการต่อสู้ ชุยอิง หญิงสาวที่ถูกจับตัวมา ร้องไห้น้ำตานองหน้าด้วยความสิ้นหวัง เธอตะโกนขอร้องให้เย่หยูรีบหนีไปซะ ไม่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อพวกเธอ
เป็นดราม่าที่บีบคั้นอารมณ์มากค่ะ แล้วเย่หยูว่ายังไงคะ
เย่หยูกลับจอบกลับด้วยความหนักแน่นครับว่า สัตว์ร้ายตัวนี้หยุดฉันไม่ได้
อือหือ เท่สุดๆไปเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่คำพูดที่เท่เท่านั้นนะ แต่มันคือการประกาศจุดยืนว่า เขาจะไม่ยอมถอยให้กับการข่มขู่ใด ๆ ทั้งสิ้น และจากจุดนี้เองนำไปสู่ฉากที่ผมคิดว่าลุ่มลึกและตราตรึงใจที่สุดในบทนี้เลยครับ
ฉากไหนคะเนี่ย
นั่นก็คือการที่เย่หยูก้มลงไปหยิบท่อนเหล็กธรรมดาธรรมดาที่หลุดออกมาจากผนังกำแพงขึ้นมาครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ การกระทำนี้เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดทางวัตถุอย่างชัดเจนเลย ทันทีที่เขาหยิบท่อนเหล็กขึ้นมา เขาประกาศว่ามันไม่ใช่ท่อนเหล็กอีกต่อไป แต่มันคือดาบที่จะใช้ปลิดชีพศัตรู
เปลี่ยนท่อนเหล็กเป็นดาบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือกระบวนการหลังจากนั้น ที่เขาใช้มือซ้ายในรูปลักษณ์ของดาบลูบผ่านแท่งเหล็ก พร้อมกับอัดสิ่งที่เรียกว่า ดาบฉี่แห่งร่างจิตวิญญาณดาบลงไป
อือหือดาบฉี่แห่งร่างจิตวิญญาณดาบ
ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือแท่งเหล็กสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงค่ะ ราวกับว่าโครงสร้างทางกายภาพของมันกำลังจะพังทลายลง เพราะไม่อาจรองรับมวลพลังงานทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่นี้ได้
ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันเหมือนกับการเอาพลังงานของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไปบรรจุไว้ในหลอดไฟดวงเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ โครงสร้างมันรองรับไม่ไหวแน่
เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ อารมณ์นั้นเลย
ๆ แต่ด้วยเจตจำนงที่แข็งแกร่งของเย่หยูท่อนเหล็กสนิมขละจึงกลายเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดขึ้นมาได้ และนั่นก็นำไปสู่ฉากการแลกหมัดแห่งความตายที่ชวนให้ลืมหายใจเลยครับ
เล่าต่อเลยค่ะกำลังลุ้นเลย
หมาป่าหิมะปลดปล่อยไอสังหารสีขาวออกมาจนครอบคลุมพื้นที่ หวังจะบดขยี้คู่ต่อสู้ให้สิ้นซาก แต่เย่หยูตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดหลักยุทธวิธีอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือการพุ่งสวนเข้าไปตรงๆเลยครับ
พุ่งเข้าไปรับการโจมตีตรงๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขายอมเปิดช่องว่าง ให้ตัวเองรับแรงกระแทกจากหมัดที่ทุบลงมาที่ศีรษะอย่างจัง เพื่อแลกกับจังหวะเสี้ยววินาทีในการพุ่งท่อนเหล็กในมือ แทงทะลุขั้วหัวใจของหมาป่าหิมะครับ
ระดับสีได้แน่
อ่าฮะ การยอมเจ็บหนักเพื่อเปิดช่องโหว่เพียงจุดเดียวของศัตรูคือทางออกเดียว
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าประทับใจคือฉากวาระสุดท้ายของหมาป่าหิมะ ที่ก้มลงมองท่อนเหล็กที่เสียบทะลุอกตัวเอง เขาตายไปพร้อมกับความสับสนและไม่เข้าใจค่ะ ว่านักสู้ระดับ4ที่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์อย่างเขา จะพ่ายแพ้และถูกสังหารโดยนักสู้ระดับหนึ่งได้อย่างไร
เป็นจุดจบที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ
มันคือจุดจบของคนที่พ่ายแพ้กับอัตตาและความประมาทของตัวเองอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เป็นการปิดฉากตัวละครที่สอนบทเรียนราคาแพงมากครับ แต่งานของเย่หยูยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะเมื่อม่านควันจากการปะทะจางลง เราก็ถูกดึงกลับเข้าสู่ความวิกฤตอีกครั้งครับ
ยังมีศัตรูเหลืออยู่อีกเหรอคะ
ใช่ครับ ในเงามืดของโรงงานนั้น ยังมีหลางเซี่ย ตัวร้ายอีกคนที่กำลังประกอบพิธีสังเวยโลหิตอันลึกลับอยู่ พอเขาเห็นเพื่อนร่วมทีมอย่างหมาป่าหิมะถูกจัดการไปต่อหน้าต่อตา สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นดำทะมึนด้วยความหวาดหวั่น
คงช็อกไปเลยนะคะนั่น
ช็อกสุดๆครับ ขณะเดียวกัน ลู่ซิงชิน หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อในพิธี ก็กำลังสูญเสียเลือดอย่างต่อเนื่อง จนใบหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษ เวลาของเธอกำลังนับถอยหลัง เย่หยูจึงต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะจัดการตัวการที่เหลืออยู่ให้เร็วที่สุด
ลางเซี่ยเนี่ยมีความแตกต่างจากหมาป่าหิมะอย่างชัดเจนนะคะ เขาไม่ใช่สายปะทะสู้หน้า แต่เป็นสายใช้เล่ห์เหลี่ยมและฉวยโอกาสค่ะ
อ๋อ เป็นพวกถนัดลอบกัดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ เมื่อเห็นเย่ยูพุ่งเข้ามา แทนที่เขาจะตั้งรับหรือสู้กลับ เขาเลือกที่จะสละไพ่ตาย โดยการสะบัดข้อมือปล่อยเส้นสายสีดำพุ่งเข้าใส่ ซึ่งแท้จริงแล้วมันคืองูพิษสีดำที่มีพิษสีฟ้าหยดเยิ้มจากเขี้ยวแหลมคมค่ะ
ใช้งูพิษเป็นอาวุธเลย น่ากลัวมากครับ
การโจมตีด้วยงูพิษนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อฆ่าเย่อยู่ในทันทีนะคะ แต่เป็นกลยุทธ์แบบสละเบี้ยเพื่อรักษาขุน เขาต้องการใช้มันเพื่อซื้อเวลาเพียงไม่กี่วินาที ในการคว้าเอายาอายุวัฒนะบนพื้น แล้วกระโดดหนีเอาตัวรอดออกทางหน้าต่างไปค่ะ
แต่เย่หยูในตอนนี้อยู่ในโหมดที่ไม่ปราณีใครทั้งนั้นแล้วครับ การตอบสนองของเขารวดเร็วและเฉียบขาดมาก เขาตวัดท่อนเหล็กในมือฟันงูพิษขาดเป็นชิ้นๆกลางอากาศเลย
อ๋อฮะ ฟันงูขาดกระจุยเลย
ใช่ครับ และเมื่อเห็นว่าหลางเซ่กำลังจะหนีรอด แสงเย็นเยียบก็วาบขึ้นในดวงตาของเขา ท่อนเหล็กที่ทนรับแรงกดดันจากพลังดาบฉีไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ถูกเย่หยูบีบอัดพลังใส่ในเฮือกสุดท้ายจนมันแตกละเอียดออกเป็นเศษเหล็กชิ้นเล็กๆ ชิ้นน้อยเลยครับ
ว้าว ใช้เศษเหล็กเป็นอาวุธแทนเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ จากนั้นเขาใช้พลังกระแทกส่งเศษเหล็กเหล่านั้น พุ่งทะยานออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับพายุลูกปรายที่พัดกระหน่ำเข้าใส่เป้าหมาย เราไม่ได้เห็นภาพการตายของหลางเซ่ชัดๆนะครับ แต่ได้ยินเพียงเสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดดังลั่น
โดนเข้าเต็มๆสินะคะ
ใช่ครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบหายไป ทิ้งไว้เพียงรอยหยดเลือดที่บอกให้รู้ว่าการโจมตีนั้นเข้าเป้าอย่างจังแน่นอน
และตรงนี้เองค่ะที่มีการเปลี่ยนผ่านทางบทบาทที่น่าทึ่งมากของตัวละคร ทันทีที่เสียงร้องของศัตรูเงียบลง เย่อยู่ที่เพิ่งสวมบทบาทเป็นผู้ทำลายล้างที่เกรี้ยวกราด ก็สลัดคราบนั้นทิ้งในพริบตาเดียวเลยค่ะ
เปลี่ยนโหมดไวจริง ๆ ครับ
เขาไม่แม้แต่จะเสียเวลาชะโงกหน้าไปดูผลงาน หรือตามล่าหลางเซี่ยที่อาจจะยังไม่ตายนะคะ แต่เขาพุ่งตัวกลับมาคุกเข่าลงข้างๆลู่ซิงชินที่กำลังจะสิ้นใจ เปลี่ยนบทบาทตัวเองมาเป็นผู้เยียวยาโดยสมบูรณ์เลยค่ะ
อืมฮึทิ้งเรื่องศัตรูไปเลย
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็วนี้แสดงให้เห็นถึงการจัดลำดับความสำคัญในใจของเย่อยู่ ที่ให้ค่ากับชีวิตของคนมากกว่าความตายของศัตรูค่ะ
เป็นการพลิกอารมณ์ที่ทรงพลังมากครับ บรรยากาศของกลิ่นคาวเลือดถูกแทนที่ด้วยความสงบและมุ่งมั่น เย่อยู่ดึงเอาสิ่งที่เรียกว่า เข็ม 13 เล่มของเผ่าภูตผีออกมา แค่ชื่อก็บ่งบอกถึงความลี้ลับของวิชานี้แล้วล่ะครับ
ฟังดูลึกลับและขลังมากค่ะ
ภายในเวลาไม่นาน เลือดที่เคยไหลซึมไม่หยุดก็ชะงักงันครับ
รอดตายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สัญญาณชีพของหญิงสาวที่เคยแผ่วเบาจนแทบสัมผัสได้ กลับค่อยๆ ฟื้นคืนมา มันเหมือนกับว่าเขากำลังเล่นชักเย่อกับมัจจุราชที่หน้าประตูยมโลก และสามารถดึงวิญญาณของเธอกลับมาได้อย่างงดงามเลยแหละครับ
การใช้วิชาแพทย์แห่งเผ่าภูตผีในสถานการณ์นี้ทำหน้าที่เป็นตัวคลี่คลายความตึงเครียดของเรื่องราวทั้งหมดได้ดีมากค่ะ และเมื่อวิกฤตทางร่างกายผ่านพ้นไป วิกฤตทางจิตใจของตัวละครอื่นก็เริ่มเผยออกมาค่ะ
อ่าฮะ คุณหมายถึงช่วยอิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชุยอิงที่รอดตายมาได้ เริ่มรู้สึกผิดและโทษตัวเองอย่างหนัก เธอรู้สึกว่าความตื่นตระหนกของเธอในตอนแรกที่เลือกโทรหาเย่หยู แทนที่จะแจ้งตำรวจหรือรายงานผู้บังคับบัญชา เป็นต้นเหตุที่ดึงให้เด็กหนุ่มต้องมาเสี่ยงตายและเจ็บตัวปางตายแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับว่าทำไมเธอถึงคิดแบบนั้น แต่คำพูดที่เย่หยูใช้ปลอบใจเธอนั้น สะท้อนถึงวุฒิภาวะที่เกินวัยของเขามากครับ
เขาบอกว่ายังไงคะ
เขาไม่ได้ต่อว่า หรือแม้แต่ทำทีเป็นคนดีที่เสียสละอะไรเลยครับ เขาเพียงแค่บอกด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า ถ้าตอนนั้นเธอไม่ได้โทรหาฉัน เธอกับลู่ซิงก็คงตายไปแล้ว
อือหือ ประโยคเดียวสยบทุกความกังวลเลย
ใช่ครับ ประโยคสั้นๆนี้พลิกความรู้สึกผิดในใจของชุยอิง ให้กลายเป็นความโล่งใจและซาบซึ้งได้อย่างแยบคายเลยทีเดียว และในขณะที่ทุกคนกำลังพักหอบหายใจอยู่นั่นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นเบื้องล่างครับ
ตำรวจมาแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กองกำลังเสริมที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนำทีมโดยตำรวจติดอาวุธหนักนับ10คน และชายวัยกลางคนผู้มีบุคลิกน่าเกรงขาม ที่พุ่งตัวขึ้นบันไดมาด้วยความกระวนกระวายใจ ชายคนนี้คือลู่ไหหยวนผู้เป็นนายอำเภอ และเป็นพ่อของตัวละครที่ชื่อทั้งถังด้วยครับ
การปรากฏตัวของลู่ไฮหยวนเป็นการร้อยเรียงสายใยความสัมพันธ์ ที่ผู้แต่งวางหมากไว้ได้อย่างลงตัวมากเลยค่ะ พอลู่ไฮหยวนมาถึงความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยเลยค่ะ
ยังไงครับ
คือลู่ซิงชินที่นอนบาดเจ็บปางตายอยู่นั้น ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ แต่เป็นน้องสาวแท้ๆของเขาเองเลยค่ะ ส่วนชวีอิงก็คือผู้ใต้บังคับบัญชาที่เขาดูแลอยู่
โอ้โห โลกกลมมากครับ
และเมื่อเขาหันไปเห็นว่าคนที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องทั้งสองคนไว้คือเย่หยู ความรู้สึกของลู่ไฮหยวนก็พุ่งทะลุขีดจำกัดไปเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน เย่หยูก็เพิ่งจะช่วยชีวิตลูกสาวสุดที่รักของเขาอย่างถังๆเอาไว้
อ๋อ กลายเป็นว่าช่วยทั้งครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าในตอนนี้เย่หยูคือผู้มีพระคุณสูงสุดที่ช่วยพยุงทั้งครอบครัวและหน้าที่การงานของนายอำเภอคนนี้เอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเย่หยูได้สร้างรากฐานความสัมพันธ์ที่ทรงอิทธิพลมากในโลกฝั่งคนธรรมดา โดยไม่ได้ตั้งใจเลยครับ ลู่ไฮหยวนซาบซึ้งใจจนแทบจะหาคำพูดมาขอบคุณไม่ถูก แต่เย่หยูกลับตอบรับด้วยท่าทีถ่อมตัวและเป็นธรรมชาติมาก
เขาตอบไปว่ายังไงคะ
เขาบอกเพียงว่า พวกเขาคือเพื่อนและคนรู้จัก จะให้เขายืนดูอยู่เฉยๆเวลาที่เพื่อนตกอยู่ในอันตรายได้ยังไง จากนั้นลู่ไฮหยวนจึงเอ่ยปากชวนเย่หยูไปที่สถานีตำรวจ เพื่อสอบถามรายละเอียดและลงบันทึกเหตุการณ์ครับ ซึ่งเย่หยูก็ตกลงไปนะ
อ่าฮะ ไปให้ปากคำตามระเบียบ
ใช่ครับ แต่ถ้าเราสังเกตจากคำบรรยายเนี่ย แววตาของเย่หยูในตอนนั้นไม่ได้ผ่อนคลายลงเลย มันกลับเย็นเยียบและเต็มไปด้วยการคิดคำนวณ เขาไม่ได้ไปสถานีตำรวจเพียงเพื่อทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
แล้วเขาไปทำไมคะ
เขาต้องการพื้นที่ในการสืบหาเบาะแสครับ ว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ลักพาตัว และพิธีสังเวยอันอุกอาจที่กล้ามาแตะต้องคนที่เขารู้จัก
อือหือ ความเยือกเย็นนี้เป็นการปูทางไปสู่ความขัดแย้งระลอกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยค่ะ และในขณะที่บรรยากาศรอบตัวกำลังจะกลับคืนสู่ความปกติทั้งโลก ผู้แต่งก็ทิ้งระเบิดลูกสุดท้ายเอาไว้ด้วยเสียงแจ้งเตือนปริศนาที่ดังขึ้นในโสตประสาทของเย่หยูค่ะ
เสียงเตือนว่ายังไงครับเนี่ย
วีรบุรุษช่วยสาวงามจะได้รับรางวัลหนึ่งครั้งค่ะ มันเป็นเสียงสะท้อนจากระบบลึกลับ ที่ตอกย้ำว่า แม้การต่อสู้ทางกายภาพจะจบลงแล้ว แต่กลไกของโลกใบนี้ยังมีอะไรซ่อนเร้นอยู่อีกมากเลยค่ะ
โอ้โห เป็นการตัดจบตอนที่ทำเอาคนฟังอย่างเราหัวใจเต้นผิดจังหวะเลยครับ ทั้งการคลี่คลายปมความสัมพันธ์ การทิ้งปมการสืบสวน แล้วก็ยังมีการแทรกเรื่องการหมุนวงล้อสุ่มรางวัลจากระบบเข้ามาอีก ถือเป็นบทที่ครบรสและอัดแน่นไปด้วยเทคนิคการเล่าเรื่องที่ดึงดูดใจสุดๆ ไปเลยครับ
ใช่เลยค่ะ และจากเรื่องราวการต่อสู้ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของเย่หยูในวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่ทรงพลังมาก และดิฉันคิดว่าน่าจะเชื่อมโยงกับชีวิตของพวกเราทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ประเด็นไหนครับ
คือในชีวิตจริงของเรา คงไม่มีหน้าจอระบบลึกลับเด้งขึ้นมาแจกรางวัลเมื่อเราทำความดีใช่ไหมคะ และเราก็ไม่ได้มีระดับพลังขั้นหนึ่งหรือขั้นสี่ที่มองเห็นได้ชัดเจนเหมือนในโลกการต่อสู้นี้
อ่าฮะ จริงครับ
หรือต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งกว่าเราหลายเท่าตัว ทุกครั้งที่เราตัดสินใจไม่วิ่งหนี เลือกที่จะยืนหยัดเพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ความฝัน หรือแม้แต่ศักดิ์ศรีของตัวเราเอง
อืม
เมื่อเราใช้สติปัญญาและความนิ่งสงบ ดึงศักยภาพสูงสุดออกมาเพื่อสยบความวุ่นวายตรงหน้า รางวัลที่แท้จริงที่เราได้ค้นพบในตอนจบ อาจไม่ใช่สิ่งของที่เป็นรูปธรรมค่ะ แต่มันคือความเข้มแข็งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันซ่อนอยู่ลึกๆภายในตัวเรา
เป็นรางวัลที่มองไม่เห็นสินะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งความเข้มแข็งและการเติบโตทางจิตวิญญาณนี้แหละค่ะ อาจจะเป็นรางวัลที่ล้ำค่าและติดตัวเราไปได้ยาวนานกว่าการจับรางวัลจากระบบใด ๆ เสียอีก
เป็นมุมมองทิ้งท้ายที่ลึกซึ้งและกระตุกต่อมความคิดได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยครับ เชื่อว่าเรื่องราวการเผชิญหน้าในโรงงานร้าง และการเยียวยาด้วยวิชาภูตผีในวันนี้ จะทำให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับทั้งความสนุกตื่นเต้นแบบจัดเต็ม และได้แง่คิดดีๆ กลับไปสำรวจความเข้มแข็งในตัวเองกันนะครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
และสำหรับผู้ฟังทุกท่านที่ชื่นชอบการเดินทางสำรวจเรื่องราวอย่างลึกซึ้ง ลื่นไหล และก็เต็มไปด้วยการถอดรหัสเบื้องหลังสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม หรือกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ
จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆเนอะ
ใช่ครับ เพื่อที่พวกเราจะได้มาร่วมกันแกะรอยและเจาะลึกเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้การสำรวจของเราต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนค้นพบความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับทุกระดับพลังในชีวิตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ